ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ครับ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานี True4U ช่อง 24 ครับ 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับเรามาเจอกันครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับไฟแดงคือนิวสยามหมวดจงปางสีดา ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษ105 ปอนด์ครับนี่ทั้งสองฝ่ายนี่มีลูกพี่ครับขึ้นไปถอดมงคลให้แล้วครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวก และอารันนุชกลางครับ
นี่ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเรานะครับเรามาดูประวัติของทั้งคู่ ครับ ไฟแดงนิวสยามหมวดจงปางสีดานะครับนายวงศกรแจ่มประโคน18 ปีจากบุรีรัมย์ครับ หัวหน้าคณะเสียฟิลครับหัวหน้าคณะผู้จัดการนะครับคุณอุรชาวงเทียนแล้วก็มีหมวดจงปางสีดานะครับให้การสนับสนุนอยู่ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอุรชาครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยครับก็คือเพชรศิลาวอุรชาครับเจ้าของฉายาซ้ายกาฟิล57 ครั้งชนะ 41 แพ้ 14 แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับบั้งไฟโก้ ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับหรือว่าใครเดิมก็สายมูลสนุกเกอร์คลับแล้วครับนายโชติวิทย์เทือกทา 19 ปีจากยโสธรครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณก๊อฟสายมูลสนุกเกอร์นะครับแล้วก็มีช่างนุ่นศรีสะเกษให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทรายมูลสนุกเกอร์คลับ นักชกในดวงใจครับซุปตาครับซุปตาก็คือซ้ายสโลไลฟ์ครับเจ้าเพชรดำไก่ย่าง5ดาว63 ครั้งชนะ 48 แพ้ 14 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
เอาละครับคู่แรกนะครับถือว่าถูกคู่เลยนะครับรุ่นเล็กๆฟอร์มแรงนะครับ นิวสยามนี่โอ้โหนอกได้ในดีนะครับในนี่ก็เหนียวแน่นวันนี้มาเจอกับบั้งไฟโก้ประเภทจังหวะฝีมือนี่จัดจ้านนะครับขวากับขวานะครับเจอกันเปิดตัวมานี่เดินขยับเข้าหาเลยครับนิวสยาม
พิกัดนี้นี่ยอดฮิตเลยนะครับรุ่นเล็กๆครับ105 ปอนด์จ่าฝูงแน่นอนครับก็ต้องมองไปชุดเดียวกับพวกด่วน99พวกฉลามชนพวกธีรพงศ์เดี๋ยวด่วน99ก็จะทำการแข่งขันสัปดาห์หน้านะครับเจอกับน้ำพุไกสิริภพบ็อกซิ่งแหมรูปร่างเห็นชัดเลยนะครับว่าบั้งไฟโก้จะได้ลอยครับ แต่น้ำหนักเท่ากันนะครับ105เอาถีบมาก็ถีบคืนไม่ยอมเหมือนกันครับแดงนี่ลูกศิษย์ของเสี่ยฟิลครับเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ส่วนน้ำเงินนี่ช่างนุ่นดูแลพี่ก๊อฟทรายมูลสนุกเกอร์ดูแลครับ
ถือว่าค่ายมาตรฐานค่ายดังโดยกันทั้งคู่ครับ ยกแรกนี่ครับ อย่างที่คุณออสแจ้งไว้เลยครับเวทนี้พิกัดนี้มาเรียกว่าซุปตาหัวแถวนี่โอ้โห แม่คับข้างเลยครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องดูเริ่มทักทายกันหนักๆแรงๆแล้วครับตอนนี้
เรียกว่าเริ่มขยับเข้าไปนะครับมีเตะเจาะยางด้วยนะครับนิวสยาม บั้งไฟโก้ก็รูปร่างดีนะครับชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบนะครับคอยทำลายจังหวะเอาไว้ไม่รีบร้อนนะครับคอยบังคอยโต้คู่นี้เชื่อว่าเบียดสู้กันสนุกแน่ฝีมือกับฝีมือนะครับวงในนี่ก็ทันกันแล้วครับจังหวะการไล่แขนแทงเข่าสู้ของบั้งไฟโก้นี่ก็ไม่ธรรมดามาดูว่านิวสยามนี่จะเข้าถึงตัวจะเบียดปล้ำในได้หรือเปล่านะครับคู่นี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ
อีสานออูดอุดรในคู่ต่อไปครับขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมด้วยจิ๋วเจิ้งอีชี่เจียวหนังครับวันนี้ขอบคุณด้วยกับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่น่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวทั้งคู่นะครับนิวสยามก็ดูว่าจะออกมาเดินเร็วขึ้นด้วย ขยับเข้าไปมีเตะขาต่อยหมัดบั้งไฟโก้ชกในเกมตั้งรับมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายหน้าเนี่ยโอ้โหออกแม่นนะครับรบกวนอยู่ตลอดทำลายจังหวะไปเรื่อยก็อยู่ที่ว่านิวสยามนั้นจะเดินติดขนาดไหนแล้วครับ
คู่แรกไม่เคยสร้างความผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือมวยมันวันศุกร์ของเราครับเมื่อวานนี้พลิกอุตลุดไปแล้วครับทั้งรายการ8คู่นี้พลิกไป7คู่ครึ่งนะครับ ซ้ายหน้าแข้งขวาคืนไปครับวันนี้บั้งไฟโก้หรือรุ่งลักษ์จิ๋วนี่มาใช้จังหวะฝีมืออาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบมาต่อยทะลุกาดเลยครับกำปั้นขวาของนิวสยามครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับแม่ คู่เปิดหัว ก็เรียนแจ้งไม่อยากให้แฟนๆพลาดแล้วครับสนุกดุเดือดตื่นเต้นทุกสัปดาห์ทุกรายการของเราเลยครับโอ้โหมาประสานแข้งกันครับเสียหลักไม่เป็นไรลุกขึ้นมาเดินเปิดเกมชวนทะเลาะหาเรื่องเข้าไปนิวสยามขยับขยับ มาแต่ดูครับมาก็ยัง ไม่กล้าผลีผลามแล้วครับกลัวหลุดหลวมแล้วเดี๋ยวโดนคืนทันทีครับ
ดูว่าบั้งไฟโก้นะชกในเกมตั้งรับนะครับแล้วแข้งซ้ายหน้าทำงานได้ดีนะครับคอยสกัดเอาไว้ตลอดวงในนี่ก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับนิวสยามนี่เบียดเข้าไปปล้ำในบั้งไฟโก้มีลูกขวางด้วยนะครับเรียกว่าแก้เกมมาดีเหมือนกันอยู่ที่ว่าการยืนระยะจะเป็นอย่างไรนะครับบั้งไฟโก้หลายๆไฟที่ผ่านมานั้นปลายๆนี่โดนบทหนักๆก็มียุบมีย่นมาดูจังหวะการขวางลูกขวางโอ้โหขวางแล้วก็แทงแรงครับรูปร่างได้เปรียบด้วยครับบั้งไฟโก้
ต้องตื้อเข้าไปนะครับนิวสยามครับช่วงชกเสียเปรียบ ลูกขวางหน้าของบั้งไฟโก้นี่ก็สร้างปัญหาพอสมควรครับแต่นี่เป็นเพียงยกที่2เท่านั้นนะครับเหลือเวลาอีก3ยกเต็มๆครับถ้าไม่รวมยกนี้ ถีบไว้ก่อนครับไม่อยากอยู่ใกล้ครับซ้ายยังเห็นยังบังโอ้โหแข้งขวาคืนมาครับ วันนี้ใช้ฝีมือมีหลอกล่อด้วยนะครับบั้งไฟโก้ครับ
เดี๋ยวดูครับนิวสยามมาตอนนี้ไปหน้ายักษ์โคเปิดเกมเข้าไปเลยครับ โอ้โห เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนิดนึงนะครับฝ่ายแดงนี่ครับแต่ดูโอ้ยเบิ้ลได้หลายแข้ง มาถือว่าทำดีทั้งคู่ครับตอนนี้ปลายยก2หมดยกพักกันแป๊บเดียวครับ ไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่ของจริงแล้วนะครับนิวสยามเดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในดูว่าบั้งไฟโก้ชกในเกมตั้งรับมีตีนซ้ายนะครับออกแม่นคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าไปตั้งรับเยอะก็ไม่ดีนะครับแข้งนี่หนักแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับนิวสยามแม้ว่าจะเล็กกว่าก็จริงครับ
105 ปอนด์ครับคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับตื้อโอ้ยบ้าโดนหมัดเข้าไปน้ำกระจายเหมือนกันนะครับบั้งไฟโก้เขี่ยล่างนิวสยามนี่หน้าตาแกมุ่งมั่นอ้าวต่อยท้องต่อยท้องแข้งขวาไปครับซ้ายมาหมัดไปแข้งคืนอ้าวดูเดือดเร้าใจแล้วครับพี่บอล
นี่ครับมาในทรงเชิงไม่สนชนอย่างเดียวแล้วครับนิวสยามนี่ลูกศิษย์เสียฟิลแล้วก็หมวดจงดูครับนี่ครับขยับเดิน มาบั้งไฟโก้อย่ารับเยอะนะอย่ารับเยอะ ดูครับซ้ายมาทั้งขวาทั้งซ้ายเลยครับตอนนี้บั้งไฟโก้ยังไงครับ วงในมาแต่แกรอดักได้ดีครับบั้งไฟโก้
อาศัยรูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับวงในนี่มีลูกขวางสร้างปัญหาให้กับนิวสยามพอสมควรนะครับดูว่านิวสยามก็ไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวนะครับตอนนี้มีแข้งขวานำไปก่อนแข้งขวาหมัดขวา ลุยไปเรื่อยนะครับโอ้โหมีเตะราคาเอาไว้ ชกในเกมตั้งรับแต่ว่าอาวุธออกก็แน่นแรงเหมือนกันนะครับบั้งไฟโก้
คู่นี้นี่เจียวจ้าวเลยนะครับแฟนหมัดมวยที่รับชมอยู่ในสนามครับซ้ายหน้าของบั้งไฟโก้แข้งขวาคืนไปครับยังเห็นยังยกบังถีบหน้าไปทีนึงพยายามจะเดินชวนทะเลาะอย่างเดียวครับตัวเตี้ยกว่ามาเฉียวไปนิดเดียวครับก้มหลบ
มาหลบไม่พ้นรางวัลจากแอนตาซินออกเลยนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทแผลแตกก็เข็มละ500 บาทนะครับเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลขอบคุณแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโดยตลอดโอ้โหดูเอาในขวางโอ้โหขวางสวยเลยครับบั้งไฟโก้
นี่แหละครับลูกขวางนะครับเรียกว่าขวางได้ดีนะครับทำให้นิวสยามนั้นยังเข้าไม่ถึงตัว วงนอกนี่ก็มีแข้งซ้ายนะครับหนักๆคอยสกัดเอาไว้ตลอดต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับนิวสยามช้าไม่ได้นะครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้ทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวติดตัวตลอดพอเข้าในดูลูกขวางครับนี่แหละครับขวางทำให้ทำอะไรได้ไม่ถนัดเลยนะครับ
ต้องเน้นต่อยนะครับถ้าเข้าในขึ้นคอไม่ได้ก็ต้องเน้นสาดแข้งต่อยหมัดครับหมดยกที่
สัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไป3ยกนี่เกมถือว่าสนุกเร้าใจเลยนะครับยกนี้มียาฉีดมา 80,000 บาทเลยนะครับให้กับนิวสยามทีมงานนี่สั่งเดินต่อยท้องต่อยหน้านะครับต้องเบียดให้ถึงเบียดให้ติดนะครับแต่ว่าไปเดินช้านี่ไม่ได้นะครับดูจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงจะเป็นรองนะครับโอ้โหเรียกว่าบังไฟโก้นี่มีแข้งซ้ายสกัดเอาไว้วงในก็มีลูกขวางนี่นะครับที่ถือว่าสร้างปัญหาให้กับนิวสยามพอสมควรครับ
มีเตะพับเตะครับมาแต่ในครับเจอขวางนี่แหละครับคือต้องเลิกคิดในเรื่องวงในเลยครับนิวสยามเพราะว่าพอเข้าแล้วเจอขวางต้องเน้นหมัดเน้นแข้งครับ ตื้ออยู่ครับลูกศิษย์เสียฟิล เตะขวาคืนไปครับนิวสยามเอ้าหมัดไปครับใกล้ๆมานี่แหละครับลูกขวางของบั้งไฟโก้ยังสร้างปัญหาอยู่ครับ
อ่ะนี่ต้องใช้ลูกรุนแรงลูกรุนแรงครับไม่สนติดเข้าไปโอ้โหดูครับมาแต่ละเม็ดมาเต็มเม็ดเต็มคำเหลือเกินบังไฟโก้มาแต่ว่านิวสยามไม่ท้อครับ มาขยับนี่ครับมาเริ่มจิ้มลำตัวอ้าวจิ้มลำตัวมาเหมือนเห็นช่องอะไรหรือเปล่าโอ้บังไฟโก้ขวางเอาไว้ครับ
โอ้โหพยายามจะเบียดแล้วนะครับต่อยหมัดจะไปปล้ำในก็ยังตีไม่ได้ บังไฟโก้นี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับออกมาคุมเกมชกในเกมตั้งรับแล้วก็โต้หนักๆดูนะครับจังหวะวงในนี่มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้เบียดเข้าไปนิวสยามทีมงานบอกอย่ายอมนะครับโอ้ดูนะครับเกี่ยวแล้วก็โต้คืนแข้งขวาเต็มเต็มทั้งนั้นนะครับดอกนี้
โต้แต่ละเม็ดนี่ชัดเจนเลยครับบังไฟโก้หรือรุ่งรักจิ๋วนะครับคนเดียวกัน เคยขึ้นไปเจอกับจากัวมาแล้วด้วยครับถือว่ากระดูกประสบการณ์ไม่ธรรมดาครับ นิวสยามยังไม่ท้อครับ แต่ว่าออกทีสองทีนี่บั้งไฟโก้แกเห็นนะครับเลยบังอาวุธแล้วก็ถีบไว้แข้งขวาดักแทงเข้าไปอีกครับนี่ครับลูกขวางเนี่ยครับโอ้โหยัดเข้าไปครับมาเต็มเต็มหยุดเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเร่งเต็มเกียร์เลยครับไฟแดงนิวสยาม แต่ว่าพอเร่งปุ๊บ ว่าเอาเขาไม่อยู่นี่ โอ้โหดูครับสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับ กรรมการธีรมุต บอกยุติการชกไปในยกที่4เลยครับ นี่ครับคุณก๊อฟสายมูลสนุกเกอร์ลูกพี่โอ้แสดงความดีใจกับศิษย์รัก เจ้าบังไฟโก้ครับมีช่างนุ่นศรีสะเกษเดิน ขึ้นไปมันจะมอบรางวัลพิเศษให้